ครับคู่นี้ครับสนับเสาคู่นี้ บ้านพลครับในชุดสีชมพูขาวครับพบกับอลินดาครับในชุดสีชมพูฟ้า เกมกำลังจะเริ่มแล้วครับอลินดานี่เมื่อเช้านี้เสมอมาหนึ่งหนึ่งครับส่วนบ้านพลนี่แพ้มาครับฉะนั้น นี่แหละครับเกมครับอลินดาขอแค่ไม่แพ้ครับบ้านพลต้องชนะอย่างเดียว แล้ว ยี่โอ้โห เริ่มต้นมาด้วยความดุดันแล้วจังหวะนี้ของบ้านพลครับ บ้านพล กับอลินดาเอ็กนาตาหิงครับ แล้วจังหวะนี้ โอ้โหได้ด้วยครับอลินดา บ้านพล บ้านพลสี่แยกบ้านพลเรานี่แหละครับมาแล้วก็แม่ออกข้างไปครับจังหวะนี้ครับ แม่ถือว่าไม่ได้ครับจังหวะนี้กลายเป็น บอลของอลินดาอลินดาอลินดายังไงไปเอาแล้วบ้านพลได้บ้านพล โล่งโอ้โห เอ้ โอ้โหเสียดายเขาไปไม่ทันแล้วจังหวะนี้ครับยังยังพาบอลมาใหม่ครับบ้านพลบ้านพลต้องได้ให้ได้ให้เร็วครับจังหวะนี้บ้านพลถ้าอยากมาในวันพรุ่งนี้ลูกนี้ต้องมาครับตรงนี้ต้องมาครับแล้วจี้เข้าหายิงติดเพื่ออลินดาบ้านพลได้อยู่บ้านพลแล้ว ว้าวกรรมการให้เป็นบอลของบ้านพลครับ โอ้โหครับตอนนี้ครับแม่กลายเป็นบอลของบ้านพลครับ เอาละครับฟรีคิกลูกนี้ได้ลุ้นแล้วครับแบบนี้ เอากันต่อครับยังไง ฟรีคิกลูกนี้ครับบ้านพลต้องมาไหม เปิด ใหญ่เข้าไปไม่โดนอีกแล้วครับเอาครับโดนโต้กลับโดนโต้กลับแล้วครับแบบนี้ยังไง ยังไงแล้วแม่ยังดีอยู่ครับโอ้โห โอ้สู้กันแบบจริงๆครับคู่นี้อลินดาอลินดามาใหม่ อือหือมันมันสูสีดูดีกันเหลือเกินครับ แล้ว ข้ามผมไม่ข้ามครับยังได้อยู่ บ้านบอลโอ้โห เอ๊ โอ้โหครับสูสีกันเหลือเกินครับ เอาละครับตอนนี้กันไป โอ้โหตอนนี้ครับยาวๆกันไปครับ พี่ไม้เจอเมืองคงใช่ไหมฮะ พี่ไม้พี่ไม้จากอลินดาบ้านพี่ไม้เหรอ บ้านคนนี่คือ เมืองคงโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้ครับ เมืองคงกับพี่ไม้ครับ แต่ลินดานี่ทีมงานจากพี่ไม้นี่โอ้โหกระแสมาด้วยเมื่อกี้นี่ บอลลีกโคราชซุปเปอร์ลีกพี่ไม้ได้ที่สองเลยรองแชมป์เลย น่าเสียดายด้วยครับพลาดสามคะแนนนะ ตามแชมป์อย่างปักธงชัยยูไนเต็ดนะฟุตบอลโคราชซุปเปอร์ลีก เอาแล้วครับบ้านพล บ้านพลเลือก ลอยเสียงเสียงเสียงอยู่ซ้าย นี่เสียงนี่นะครับเอกลักษณ์ของบ้านพลครับเสียงครับเสียง แพ้ประจำทีมอารินดาครับแพ้ประจำทีมอารินดาเชิญเลยครับ หยุดเวลาให้ครับกรรมการหยุดให้ครับกลับเชือกวิ่งเข้าไปกลับเชือกวิ่งอ่า เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเล่นไปก่อนเลยโอเคครับ โอ้เอาแล้วครับ เอาแล้วครับไม่แน่แล้วแบบนี้เอาแล้ว ลินดาครับมีหนึ่งคะแนนก็แพ้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ลินดานี่ขอแค่ไม่แพ้เข้ารอบครับ บ้านพลต้องชนะอย่างเดียวครับฉะนั้นนี่คือ เป้าหมายของแต่ละทีมครับ เหมือนกับมะม่วงหกร่องครับเป้าหมายที่สามคะแนนอย่างเดียวครับ <laughs> ผมจะแซวเจ้าแซวเจ้าถิ่นจนจบ <laughs> เออ เออ
หวานเที่ยวง่ายเนาะ ไม่น่าเป็นชื่อเลยนะ หวานโอ้
กรรมการหยุดเวลาให้อยู่นะครับกรรมการเราหยุดเวลาให้อยู่ครับตอนนี้ โอเคครับเอาแล้วครับอลินดาครับ ตามแล้วแบบนี้ครับโอ้โห เอาแล้วครับแบบนี้มันสนุกแบบนี้แหละครับถ้าเป็นนัดสุดท้ายของทั้งคู่แล้วมาวัดผลเองครับ แล้วแม่ผู้เล่นคนที่แปดเข้าไปยังไงครับ ผู้เล่นคนที่แปดครับไปไล่หน่อยครับ <laughs> นะบ้านโพนครับระวังครับระวังโอ้ตรงนั้นด้วย ระวังครับระวัง อืมตรง โอ้ไม่ออกไม่ออกด้วยแล้ว โอ้โหครับนี่ฮะโอ้โหแก โอ้โหแกแกนิ่งเลยฮะตอนนี้แกนิ่งเลยฮะ <laughs> โอ้โห อ่ะมามาชมเกมในสนามกันต่อครับ ลลินดา บ้านพลอลินดา อาลินดา ลื่นนิดนึงครับจังหวะนี้บ้านพลบ้านพลได้ บ้านพลเอาแล้วบ้านพลหักเข้ามาโอ้โห ไม่มีใครชาร์จครับจังหวะนี้ครับโอ้โหเสียดายแล้วจังหวะนี้ มาใหม่แล้วกรรมการบอกฟาวล์มีการผลักครับ เล่นมาแล้วแม่อลินดาอลินดาครับ เห็นคู่ที่เจ็ดแล้วตอนนี้ยังไรบ้านพล ลินดาอลินดาพลิกไว้เข้าทางบ้านพลบ้านพลบ้านพลสวยครับเอาแล้วสับ ไม่หลอกไหล หลอก ยิงโอ้โห เรียบร้อยเสียงเสียงเสียง โอ้โหสุดยอดครับบ้านพลครับสองศูนย์แล้วครับตอนนี้ครับเอาแล้วครับ โอ้ ได้กรี๊ดสองครั้งแล้วครับกองเชียร์ของบ้านพล เอาแล้วครับอลินดาครับโอ้โหตอนนี้งานหนักเป็นสองเท่าแล้วครับ เอาแล้วครับอลินดาเอ็กนาตาหินครับ โอ้โหตอนนี้ยังไงครับเสียไปสองประตูซ้อนๆแล้วไหลเข้าไป เบียดบังไว้ยังได้เคลียร์แล้ว จังหวะนี้ เตะทิ้งไปก่อนเอาแล้วมาเข้าทางบ้านพลผู้รักษาประตูออกมาไกล ออกมาไกลโอ้โห เรียบเรียบเรียบร้อย สามประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห เป็นไปได้จังไดครับ สกอร์นี่ไม่อยากจะเชื่อตอนนี้ครับโอ้โห โอ้ หลังลอยครับอลินดาเอ็กนาตาหิน โอ้โหเป็นไปได้ครับ เอาแล้วครับตอนนี้ครับอลินดาเอ็กนาตาหินก็ต้องเร่งกว่านี้ครับสามสกอร์ ชิงหนึ่งสองแล้วไม่หลุดด้วยครับเมืองพลไอ้บ้านพลดักได้ บ้านพล บ้านพลอลินดาอลินดานาตาหินนาตาหินอลินดานาตาหินเนี่ย พาไปแล้วก็ย้อนกลับมา ได้อยู่ หลับแล้วโดนบังโดนบังโดนบังไม่ออกครับบอลมันหมดแรงแล้ว หน้าตาหินได้ด้วยโอ้โหโดนจิ้มไปโดนผู้เล่นของตัวเองออกอีกต่างหากครับโอ้โห เป็นไปได้จังไดครับ แล้วกรรมการให้เป็นฟาวล์กลายเป็นบอลของบ้านพลครับโอ้โหตอนนี้บ้านพลนี่ ยิ้มแล้วครับตอนนี้ เออ สกอร์แบบนี้นี่บ้านพลยิ้มเลยครับสามศูนย์แบบนี้ครับ ยก เตะทิ้งออกไปก่อนครับอลินดา คู่ต่อไปครับคู่ต่อไปเชิญเลยครับเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยครับ โนนตะโกพบกับผู้พันดุกดิกเอ็กมาดามอิงครับ โนนตะโกครับพบกับผู้พันดุกดิกเอ็กมาดามอิงครับคู่ต่อไปครับเชิญเลยครับ บ้านพลแม่ทำบอลลั่นออกข้างไปครับตอนนี้ครับ โอ้โหตอนนี้ รุ่ม จิบ อาลินดาแล้วฟาวแล้วมีใบเหลืองด้วยครับแม่จังหวะนี้กรรมการมองเป็นการตัดเกมครับ เอาแล้วครับแบบนี้ฮะเล่นยังไงครับ ฟรีคิกลูกนี้ได้ลุ้นแล้วครับแบบนี้ จะเล่นแบบไหน ฟรีคิกของอลินดาเอ็ก นาตาหินครับ ข้ามคานครับแล้ว กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับเปลี่ยนแดนสลับฝั่งเลยครับเปลี่ยนแดนสลับฝั่งเลยครับ โอ้โหเป็นสกอร์ที่ บ้านพลนี่ชิงความได้เปรียบอย่างเยอะเลยครับสามศูนย์ครับตอนนี้ เปลี่ยนแดนเลยครับเปลี่ยนแดนแล้วทำการแข่งขันต่อเลยครับ เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลย เชิญเลยครับ เอาแล้วครับตอนนี้ครับ ไม่แน่ครับอีกสิบนาทีนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ครับเสียสามก็อาจจะยิงสามได้ครับสำหรับอลินดาเอ็กมาดามหินเนี่ย มาตาหินครับตัวที นี่ครับบานพลนี่รูปเสาทุกอย่างครับขนาดรูปเสายังรูปดีขนาดนี้ครับ <laughs> โอ้โห ยิงไกลได้ครับแล้วนี่ นึกเลยครับนี่บอกใจเย็นๆ เปิดพุ่งพุ่งแล้วทันไหมทันด้วยครับแบบนี้ทัน แล้วโอ้โหไม่ทันครับ เล่นมาแล้วครับอลินดานาตาหินเล่นไปแล้วครับ มาแล้วครับแล้วบ้านพลอลินดาอลินดาอลินดานาตาหินแหวกแหวกเฮ้ยแล้วจุดโทษโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วครับโอ้โห จุดโทษครับถ้าลูกนี้มาในสนุกแล้วครับเดี๋ยวเวลาที่เหลือครับ เอาแล้วครับโอ้โหกรรมการก็มองอยู่แล้วครับ เราพอเล่นต่อไม่ได้กรรมการเป่าทันทีเลยครับเป็นจุดโทษครับ เอาแล้วครับสิบนาทีนี้เสียสามครับจากสิบนาทีนี้จะได้สามคืนแม่บ้านพลครับต้องรวมใจลำใจครับลูกนี้ต้องมาก่อนครับอลินดาอลินดา รอสัญญาณเสียงนกหวีดจากกรรมการครับ ยิงเอ้าโอ้โหอย่างดีครับ เซฟเซฟครับ ตะข่ายตะข่าย ตะข่ายครับตะข่าย เทปพันตะข่ายนะตะข่ายมันขาด โอเคครับโอ้โหหนึ่งสามครับไล่ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ หนึ่งประตูต่อสามครับ เอาแล้วครับบ้านพล โอ้โหนำสามสกอร์อยู่ดีๆตอนนี้เหลืออยู่แค่สองสกอร์ครับเอาแล้วครับลาลินดาครับ ลาลินดาด้านใต้หินจะมีลูกขึ้นหรือเปล่าครับกับเวลาที่เหลือครับ แล้วลื่นนิดนึงครับแหม นี่ขอนอนนานๆหน่อยครับตรงนี้กรรมการนับสอง นับสามนี่ฮะมีนับไปเห็นแล้ว นอนได้ต้องเล่นไปเลยหกนาทีหกวินาทีครับฉะนั้นนี่ ถ่วงเวลาไม่ได้อยู่แล้วครับ แล้วมีเสียงนกหวีดกรรมการให้เป็นบอล ของบ้านพลครับเป็นแฮนด์บอลครับจังหวะนี้ คู่ต่อไปนะเชิญเลยนะครับเตรียมความพร้อมข้างสนามเลยครับโนนตะโกครับกับผู้พันดุกดิกเอ็กมาดามอิงครับ โนนตะโกครับกับผู้พันดุกดิกเอ็กมาดามอิง เอาแล้วอาลินดา นาตาหินแล้วฝ่าโอ้โหเอาแล้วครับ ไม่แน่ครับไม่แน่ครับแบบนี้ ไม่แน่ครับแม่เอาแล้ว โอ้โห แต่ลูกนี้มานี่เวลาที่เหลือนี่ทุกคนสนุกแน่นอนแล้ว เอาแล้วครับแบบนี้จะเป็นแบบไหน รอยังไงรอสัญญาณเสียงนกหวีดนะครับรอสัญญาณเสียงนกหวีด ยิง โอ้โห ยังไงครับชี้ไปตรงไหนเตะมุมครับ โอ้โหนิดเดียวครับ เป็นเตะมุมของอลินดา นาตาหิน โอ้โหปัดบ้านพล บ้านพลปัดออกมาไม่พ้นยังได้อยู่อลินดาอลินดา โอ้ยังไงอลินดาอลินดาโอ้โดนโดนใครครับโอ้กรรมการให้เป็นบอลของอลินดาครับ ทุ่มเข้ามา ขอแล้วไหลเข้ามานะลินดาโอ้โหติดไปเลยของบ้านพลครับแล้วบอลออกข้างครับให้เป็นบอลทุ่มครับ โอ้โหไปเตะบอลทิ้งแบบนั้นครับ ต่อหน้าต่อตากรรมการเฮ้ย คน ใช่ไหม โอ้ไม่ใช่ครับผมนึกว่าคนเดียวกันกับเมื่อกี้โอ้คนละคนคนละเบอร์คนตกใจหมด เออ ไปเตะบอลทิ้งแบบนั้นครับ แล้ว แล้วยังไงเดี๋ยวโอ้โหเป็นฟาวล์ครับบ้านพลได้ครับแม่หายใจหายคอคล่องครับ เออ โล โลโล พี่ ไม่ครับไม่ไม่หมดไม่หมด อันนั้นหลุดไหม โลโลโล โลไม่ดีละ น่าจะฐานตัวนั้นหมดแล้วมั้ง น่าจะฐานตัวรับสัญญาณแล้วหมดอ่ะ อันนี้ไม่หมด เปลี่ยนใหม่มันมีสองตัวอยู่ เปลี่ยนใหม่ครับเอาน้ำมาชาติเอาเปลี่ยนใหม่เลย โล สี่หนึ่งแล้วเลยครับนะเมื่อกี้นะน่าเข้าลูกนึง โล โลโล ยิงโอ้โหกำแพง โล เดี๋ยวแล้ว โล โลโลไม่ติด เอาไม้ลอยก็ได้ครับไม้ลอยไหมไม้ลอยติดไหมล่ะ ครับได้ โอ้สกอร์ตอนนี้นี่ เป็นบ้านพลแล้วชิงความได้เปรียบสี่หนึ่งครับคู่ต่อไปครับนนตะโกครับกับผู้พันดุกดิกเอ็กมาดามิงครับเชิญเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามเลยครับนนตะโกนี่จะเป็นนัดที่สองแล้วครับแต่ผู้พันดุกดิกนี่จะเป็นนัดแรกนะฮะอาจารย์ยังไงเรียบร้อยแล้วจะเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผู้พันดุกดิกเอ็กมาดามอิงครับกับนนตะโกครับคู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยครับ เตรียมความพร้อมของท่านได้ที่ข้างสนามได้เลย เอาละครับตอนนี้มาแม่ นี่ครับโอ้โหตอนนี้ ไม่รีบแล้วครับบ้านพลตอนนี้ครับชิงความได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดครับกับสามสกอร์ที่นำอยู่ เล่นมาครับ แล้วแหม่ปล่อยทะลักไปถึงผู้รักษาประตูของอลินดานาตาหินเลยครับอลินดานาตาหินต้องรีบต้องเร่งกว่านี้ครับแหม่ได้มาหนึ่งแต่เสียไปอีกนี่ก็ ยังไม่ดีขึ้นนะครับแล้วโอ้โหบ้านคนเคลียร์ยาวๆมาเลยครับ แล้วตรงนี้มันติดมันอ้าวอ้าวโอ้โหยังติดเหมือนเดิมครับแหมอยากเอาตัวรอดครับอลินดาลินดาไหลเข้ามาด้านในแล้วลอก ยิง โอ้โห
แล้วผมขอไปลอง
เออไม่ตรงกันจังหวะนี้ โอ้โหครับ เอาละตอนนี้เป็นบอลของอลินดาครับอลินดาเล่นสั้นๆยิงเสาแรกแล้ว ยังไงเข้าไปแล้วครับกรรมการบอกเข้าไปแล้วครับเอาแล้วครับสองสี่ครับ สองประตูต่อสี่ครับตอนนี้เข้าไปแล้วครับกรรมการชี้เข้าไปแล้วครับ เอาแล้วครับโอ้โหเวลายังเหลือเยอะครับ มีเวลาครับ แกหลงครับแกหลง เนี่ย แกโดนแกโดนไปสี่ลูกแกได้เขียนเยอะกว่า แต่ ทำไปได้ แต่ ได้ได้คลิปแล้วได้ได้คลิปลง TikTok แล้วครับ ผมได้คลิปลง TikTok แล้วครับ เออมาต่อครับแล้วจังหวะนี้กรรมการให้เป็นบอลเวลาเหลือน้อยเต็มทีครับแล้ว กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหเป็นบ้านพลครับ เอาชนะอลินดาไปได้ครับ สี่สอง ครับเอาโหแบบนี้ยิ้มแล้วครับตอนนี้ คู่ต่อไปครับโนตะโกครับกับผู้พันดูบิ๊กเอ็กมาดาวดีครับเชิญเลยครับ ทางออนไลน์ครับไปกันอีกโพสต์ใหม่เลยครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อคู่ต่อไป
ใส่ตรงนั้นกัน